สวัสดี FC นะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามในช่องของเรานะครับ วันนี้ผมมีภารกิจที่จะไป ปักธงชัยนะครับที่ เขาเรียกอะไร304เนาะปักธงชัยกบินทร์บุรีนะครับ ซึ่ง วันพรุ่งนี้เป็นวันที่16นะครับ16 มิถุนายนนะครับ2568นะครับ ผู้ประกอบการรถบัส2ชั้นนะครับ จะรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องนะครับ ในข้อห้ามของ กรมการขนส่งว่าไม่ให้เราวิ่งผ่าน เขาปักธงชัยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปกับบางร้านนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอบางร้านอยู่ตอนนี้ นะครับ ผมอยู่บนทางด่วนนะครับที่นั่งแท็กซี่มาส่งนะครับ ตรงช้างเอราวัณนะครับนี่เดี๋ยวบางร้านจะข้ามมาจาก สะพานภูมิพล นะครับบางร้านอยู่พระประแดงฝั่งกระโนดนะครับ เดี๋ยวเรามารอ บางร้านกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ บางร้านมาแล้วนะครับบางร้าน มาแล้วมาแล้ว ไม่มีรถพอดีเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไป304กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สองคน
มีตากล้องอยู่ข้างบน
นี่มีเหรอ
มี
สวัสดีครับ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 เดี๋ยวเราไปเจอกันที่304นะครับ วันนี้น่าจะไปกันเยอะใช่ไหมบาง
ไปเยอะไปเยอะ100 กว่าคันอยู่ครับ
เยอะเนาะ 100 กว่าคันเลยเหรอ
100 กว่าคัน
โอ้
100 กว่า
นี่ วันนี้เรานั่งสแกนเนียนะครับ K Series 410 นะครับ No Cut นะครับ
นั่งได้ป่ะพี่นายบอกผมไม่มีนะ
ได้นั่งได้นั่งได้ โอ้เมื่อไหร่จะมีอย่างงี้เขาเนี่ย
มีไหม
โอเค
ตี 2 ครึ่ง
ตอนนี้ตี 2:30ครับผม
เราก็3 ชั่วโมง
นัดไปกี่โมงตี 5
ตี 5ตี 5ออกตี 5:30ออก
นั่งบนสแกนเนีย K Series นะครับเกียร์บิด 410 นิ่งกริบ นิ่งซะจนอยากได้เลยทีนี้
มีใครเปิด
นี่ครับรถบางร้านนะครับรถบางร้าน แต่ไม่ขับนะให้พี่หมูขับนะครับ หมูวิ่งเท่าไหร่แล้วความเร็ว
90
90ครับ ตามกฎหมายกำหนดเป๊ะๆเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยนี่90นะครับ90
90
โอ้นิ่งกริบ
แยกกัน
อ่ะแยกกับบินแล้วนะครับแยกกับบินนะครับเวลาตี 2เดี๋ยวเราจอด ปั๊ม
แดงไฟแดง
เดี๋ยวเราจอดปั๊มพักเอาแรงก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็ เตรียมลุยกันต่อนะครับ นี่แยกกระบินนะครับ แยกกระบิน ขวานี่ก็ไปสระแก้วได้
นู่นน่ะ มอไซค์ตกไปคว่ำอ่ะ
ตายได้เลยนะมอไซค์เนี่ย ไอ้อย่างนี้ไม่ทำนะ ตอนนี้เรามาถึงกระบินแล้วนะครับ นี่แวะปั๊มก่อน นะครับแวะปั๊มก่อน อาจจะไปนอนพักที่ปตท.ทับลานนะครับ นี่รถซุปตามาแล้วนะครับน้องหนึ่งนะครับ รถน้องหนึ่งนะครับรถน้องหนึ่ง รถหล่อเมือง แปดริ้วนะครับ บางวัวแปดริ้วนะครับ ตรงนี้อีก4คันนะครับนี่อีก4คันนะครับ1 2 3 4นะครับ4คัน มีรถช่างไบค์ด้วยนะครับนี่รถช่างไบค์รถพี่ไบค์นะครับบอยไบค์นะครับ
ไปไหมล่ะหนึ่งไปผมก็จะขึ้นไปไงเพราะว่า
โอ้ดี
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนต้องงั้นอยู่แล้ว
นี่ต่อทอนะเนี่ยต่อทอ
ครับต้องมาต้องมา ไม่เจอนาน มาบางร้านเหรอ ขับมา อ๋อ
โอเคไปไหมล่ะไป
เสียหนึ่งมากี่คันเนี่ย
มาคันเดียวครับ
คันเดียวเนาะ
พ่อไม่ได้มา
ไปไหมไปเดี๋ยวขึ้นไปกัน ไปไหมล่ะ
แล้วพี่ไบค์นอนอยู่นี่เลย
เขานอนกันหมดแล้ว
นี่ รถหล่อครับ
แต่เราเพิ่งมา จะไปไหมล่ะจะไปเสียไปไหมล่ะ
แล้วแต่
เพราะว่ามันไอ้รูนี่มันจอด
สแกนเนีย460นะครับนี่ สวยไหมสวยไหม รถบ้านใหญ่นะครับนี่รถน้องหนึ่งนะครับ รถคุณภาพ สแกนเนียนะครับบ้านนี้ใช้สแกนเนียหมดเลยนะครับ บ้านนี้ใช้สแกนเนียหมดเลย ครับ ตรงนี้ก็ 5-6 คันแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะมาเป็นร้อยนะครับที่ ทับลานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับผม เอาแล้วครับออกเดินทางกันต่อ
ใครโทรมาบ้างไม่ได้ดูเลย ชัยยา ประธานยาวโอเล่ เหี้ย โอเคงั้นที่รักนอนเถอะ อะไรนะ ยังไม่ได้โทรกลับเลย ก็เพิ่งตื่นกันเนี่ยแหละตอน6:30 6:45นะ มันก็ดูที่เปิดดู โอเค อะไรนะ ฮะ ก็เปิดดูดิ คือน่ะเลยเลยเลยหมู เราเลยแล้วเราเลยแล้ว
อ้าวไม่ตายแล้ว เข้านี่
เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถอยห้องหน้า
เดินทางมาถึงแล้วครับ
มีที่เข้าเปล่า
อืมไม่รู้อะเมื่อกี้จะทักแล้วโมแต่ก้มดูโทรศัพท์ไปไปไปเข้าหน้าได้ นู่นน่ะไปเลี้ยวเข้าห้องหน้าเลยไม่เป็นไร
เพียบเลยครับผม
ถอยเข้าน้ำ
อืม ม้วนเลยม้วนเอาหัวเข้าเลยก็ได้
เราจะกลับลำยังไงเลย
ไม่ไปกลับตรงนู้นได้นั่นแหละม้วนเข้าไปเลยหัวเข้าเลย
เราอยู่ตรงทางขึ้นนะครับอยู่ตรงทางขึ้นนะครับ
หรือไม่ก็กลับรถด้วยนะกลับรถก็ได้
ถอยไปก็ได้มั้ง
กลับรถก็ได้
กลับรถง่ายกว่าพี่หมู
กลับรถก็ได้ปะ
เราเลยทางเข้ามาหน่อย
กลับรถเลยพี่
รถตู้เข้าซ้ายไปเลยรถตู้เข้าซ้ายไปเลยเดี๋ยวผมกลับลำไปเข้ามาใหม่
เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่ทางขึ้น เขาปักนะครับ นี่ อันนี้เป็นรถพี่อุ๋ยนะครับโอเคบัสนะครับ อันนั้นรถพี่ไบค์นะครับ ช่างไบค์บอยไบค์นะครับ อันนี้เป็นรถ เมืองจันทร์นะครับ NAL นะครับ มีรถบางร้านนะครับ ข้างหน้าเป็นรถน้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้จัด จัดงานตรงนี้นะครับจัดที่ จะเรียกว่าประท้วงไหม จะเรียกว่าประท้วงก็ได้นะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับแค่บางส่วนก็เดี๋ยวตามมาอีกเยอะเลยนะครับที่ลงชื่อไว้ก็ประมาณ100 คัน นะครับโดยประมาณนะครับประมาณ100 คัน เยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวรอชม การ ประชุม นะครับว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นรถบัส2ชั้นที่ไม่เห็นด้วยกับการคัด ห้ามรถบัส2ชั้นขึ้นเขาปักนะครับขึ้นลงเขาปักตอนนี้เขาห้ามขึ้นนะครับ ซึ่งเรามองว่าไม่เป็นธรรมนะครับ นะครับบรรยากาศการชุมนุมของรถ
เช่น เส้น 348 ซึ่งเป็นช่วง
บัส 2ชั้นเรานะครับนะครับ
อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์
กำลังปราศัยกันอยู่นะครับก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่
ไปที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว หรืออีกเส้นทางหนึ่งที่พวกเราใช้กัน
ขนส่งมา นะครับก็
นะ ก็คือเส้น
นายกของเรากำลังคุยอยู่ครับตอนนี้
มิตรภาพสระบุรีแล้วก็อ้อมขึ้นมอเตอร์เวย์
นะครับพี่ป้อมนะครับนายกสมาคม
นะครับนี่แหละครับคือความเดือดร้อนของผู้ประกอบการที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้
ก็แค่บอกผมอยากจะมาดูจุด checkpoint ให้ผมด้วย
นะครับว่า เราใช้เวลาเดินทาง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเที่ยงครึ่งผมออกจากนี่
นานขึ้น
คิดว่า
นะฮะ
จะถึงที่โน่นนะไม่เกินบ่ายโมง
ค่าสึกหรอมากขึ้น
บ่ายโมงพี่ต้องเตรียมคนตรวจให้ผมไม่งั้นรถจะติด
นะครับค่าเชื้อเพลิงมากขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะทำยังไงก็ได้ให้รถติดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็
ถ้าหากลูกค้าเป็นผู้ว่าจ้างเข้าใจว่าทำไมค่ารถถึงแพงขึ้น
ให้ความปลอดภัยกับรถสองชั้นของพวกผมด้วย
นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้า
นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะตรวจ
นะครับแต่หากลูกค้าไม่เข้าใจบางงานอาจจะถูกยกเลิกหรือถูกเปลี่ยนเป็นรถมาตรฐานอื่น
สรุปก็คือคันที่ตรวจแล้วต้องตรวจใหม่ โอเคงั้นเดี๋ยวเที่ยงครึ่งที่เตรียมพร้อม10 คนครั้งละ10คัน
นะครับทำให้พวกเราได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน
นะครับ พอ10 คันเสร็จแล้วผมจะเอาไปจอดรอไว้ประมาณ 20-30 คัน
นะครับ ซึ่งนอกเหนือจาก
พอพี่เริ่มตรวจคันที่ 31 ขึ้นไปผมจะเริ่มปล่อยรถลงไปเพื่อถ่ายทำ
เส้นทางที่ถูกเลี่ยงไปนะครับเราใช้เส้นนี้ไม่ได้
นะครับจะมีรถขึ้นไปทั้งหมด
ทั้งที่จริงๆเส้นทางนี้มีความปลอดภัยเราวิ่งกันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายตอนนี้มาถึงรุ่น
นะฮะ อย่างที่ เป็นระเบียบครับผมเป็นระเบียบแล้วก็วิ่งความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Gen 2 Gen 3เป็นรุ่นลูกสืบทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่
นะครับ เราก็พยายาม save ความปลอดภัยเหมือนกัน
เส้นทางนี้เราวิ่งกันปกติเลยครับนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ เราก็จะวิ่งขึ้น
ถือว่า
โดยมีผู้โดยสารพี่ก็สั่งปรับมาอันนี้เราก็อริยขัดขืนเราไม่ฟังแล้วเพราะว่าเราสำรวจมาแล้วว่าทั่วประเทศเนี่ยเส้นทางของพวกพี่ไม่ถึงเกณฑ์เลยสักเส้นแม้กระทั่งเส้นนี้
แทบจะไม่เกิดอุบัติเหตุ ของพวกเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับถือว่า น้อยมาก นะครับ ทีนี้พอท่านให้เราไปเส้นทางอื่น เส้นทางอื่นบางทีอาจจะ
แต่พวกพี่บอกว่า 8% ยาวตลอดเส้นทางมี
อันตรายกว่าอย่าง 348 โทษนะแคบมาก
7 มี 6 อยู่ผมเห็นอยู่มี 7 มี 6 อยู่เพราะฉะนั้น ในเมื่อไม่เป็นไปตามเกณฑ์
นะครับเส้นทางก็
ผมไม่ยอมรับกฎหมายที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์
ขึ้นเขาลงเขาชันเหมือนกัน
อันนี้นายก
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือ
สมาคมของเราไม่
แล้ว
จริงๆแล้วผมไม่อยาก
ได้ยอมรับกฎหมายนะครับ
ช่องการจราจร
จะนำเจ้าหน้าที่
ที่เรามา
ก็น้อย
เข้ามาในพื้นที่หรอก
ชุมนุมกันนี่นะครับ
นะครับแคบกว่า
เจ้าหน้าที่กับรถต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหม
304ด้วยซ้ำไป
จะไป
นะครับหรือบางช่วงอาจจะฝนตกนะครับมีอุบัติเหตุนะครับทำให้รถสองชั้นของเราเนี่ยนะฮะไปใช้เส้นทางร่วมกับผู้ร่วมทางอื่นนะครับก็ทำให้
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ
รถติดโปรแกรมการเดินทางของเราเปลี่ยนไปเพี้ยนไปทั้งหมดนะครับและไหนจะ
โดยรวมนะครับ พาชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ มีรถบัสเข้ามา
บางครั้งฝนตกนะถนนลื่นนะเราก็ไปติดกับรถบรรทุกต่างๆที่ใช้ในเส้นทาง
ร่วม ชุมนุมกับเราเยอะมากเลยนะครับน่าจะประมาณ 100 คันได้นะครับที่ลงทะเบียนนะครับ
348 นะครับหรือจะให้เราอ้อมไปทางมอเตอร์เวย์สระบุรีขึ้นมอเตอร์เวย์ไปภาคตะวันออก
เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆเลยครับ
นะครับ ก็จะทำให้นะเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เดี๋ยวผมจะบินโดรนก็เก็บภาพมุมสูงให้ชมอีกทีนะครับ
ค่าทางด่วน นะครับ รวมไปถึงระยะเวลาในการทำงานของคนขับรถ
สมาชิกที่มา
นะครับของรถพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะ
ชุมนุมกับพวกเรานะครับ
จากเคยข้ามจากอีสานไปตะวันออกขับรถกัน6
รถบัส 2ชั้นทั่วประเทศนะครับ
ชั่วโมง 7 ชั่วโมง พอจะต้องอ้อมไปเส้นทางอื่นกลายเป็นว่าเราจะต้องขับรถนานขึ้น8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงถามว่าไอ้การที่เราอยู่บนรถนานๆนะครับความเสี่ยงมันก็มีเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะแทนที่เราจะได้รีบไปนะครับไปถึงจุดหมายปลายทางลงอย่างรวดเร็วนะครับกลับกลายเป็นว่าพอเราอ้อมนะครับไปอ้อมไปนะครับใช้เวลาในการอยู่บนรถนานขึ้นความเสี่ยงมากขึ้น
นี่พี่ไบค์นะครับพี่ไบค์นะครับพี่ไบค์ เยอะมากนะครับเยอะมาก
และบางเส้นทางที่เราวิ่งอ้อมไปนะครับก็
นี่สท1นะครับ
อันตรายไม่แพ้กันกับเส้น304นะครับ
รถบัสบ้านน้องหนึ่ง
จริงๆแล้ว304มันมีความพร้อมมากถนนก็ขยายแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยปั๊มน้ำมันร้านอาหารถามท่านดูก็ได้ฮะว่าเราวิ่งเส้นทางนี้ปกติเลยนะครับปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่มาเปิดพร้อมให้บริการรถพวกเรานะครับหรือจะเป็นร้านอาหารต่างๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะในเส้นทาง304เท่าที่ผมได้ลงไปสำรวจสอบถาม
เยอะ มากๆเลยนะครับรถบัสประมาณ 100คันนะครับ อาจจะเดินถ่ายไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมใช้โดรนบินเก็บภาพมุมสูงให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ผลกระทบไม่แพ้กันนะครับทีนี้พวกเราจึง
เดี๋ยวเอาใช้โดรนบินเก็บภาพมุมสูงแล้วกันนะครับเพราะว่า
มาด้วยกันครับว่า
คงเดินไม่ไหวนะครับ
มาร่วมเป็นการ
รถจอดยาวประมาณครึ่งกิโลได้นะครับ เยอะมากครับนู่นยาวไปถึงนู่น
สุดท้ายฝากไว้ตรงนี้ครับ
ครับยาวเต็มลานจอดตรง
พวกเราครับนกสองชั้นไทย
ที่ ก่อนขึ้น
รวมใจเป็นหนึ่งครับ
เขาปักธงชัยเนี่ยครับ
เรื่องนี้
จอดเต็มลานจอดเลยนะครับเยอะมากนะครับ
และอาจจะมีเรื่องอื่นที่เราจะต้องร่วมกัน
อาจจะพาเดินชมได้ไม่หมดนะครับรถเยอะจริงๆนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมาก
ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับ เยอะมากครับอันนี้รถ NAL นะครับ จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวให้ดูบางส่วนก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหเยอะมาก นะครับเยอะจริงๆนะครับ เป็น รถบัส2ชั้นที่ได้รับความ เดือดร้อนจากการบังคับใช้กฎหมายโดยมิชอบนะครับ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ แถวหนึ่งประมาณสัก แถวนึงน่าจะประมาณสัก30คันได้นะครับมันมีอยู่4แถวก็4 3 12นะครับประมาณ120คันได้ นะครับประมาณ120คันได้ นะครับ เยอะครับเยอะ ครับ นี่นักข่าวกำลังจะสัมภาษณ์นะครับช่องไทย PBS นะครับ สัมภาษณ์ผู้ประกอบการนะครับ
บางทีก็เราก็อายลูกค้าเลยลูกค้าไปเรียอะไร เฮ้ย เจ้าของงานประกาศไงว่าช่วยเพิ่มหน่อยในการ เราอายลูกค้าไปกลายเป็นผลกระทบเนี่ยมันตกอยู่ที่ผู้บริโภคก็อยากให้คณะ รัฐมนตรีครับกระทรวงคมนาคม ลองมาสำรวจเส้นทาง แล้วลองคิดวิเคราะห์ใหม่ อาจจะเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรให้พวกเราได้ไปต่อ ก็มีความ
บรรยากาศนะครับตอนนี้นี่มีดารามาด้วยนะครับ
เดี๋ยว
มีดารามาด้วยนะครับ
รถสารคามเดี๋ยวมีปัญหา มึงอย่าผ่านเข้ามากรุงเทพนะมึง
ครับเดี๋ยวเราจะเอารถบัสนะครับขึ้นไปทดสอบนะครับขึ้นเขาลงเขานะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่กลางเขานะครับ เขาปักธงชัยนะครับมาเก็บภาพมุมสูงนะครับแล้วก็ นี่บ้านผมเลยเนี่ยราชศักดิ์บ้านเดียวกัน อยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะครับที่โคราชนะครับรถราชศักดิ์ มาทดสอบให้ดูนะครับให้ภาครัฐได้เห็นว่ารถ2ชั้นนะครับสามารถขึ้นเขาลงเขาได้ นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ครับ ถ้าเราใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะครับอุบัติเหตุไม่เกิดแน่นอนนะครับ รถโคราชนะครับลูกเมืองย่า วันนี้เรามา เรียกร้องนะครับสิทธิ ในการใช้ถนนนะครับ เพราะตอนนี้โดนจำกัดสิทธิในการวิ่งเส้นนี้นะครับเขาไม่ให้รถ2ชั้นเราวิ่งนะครับ นี่มันไม่เป็นธรรมนะครับเราหากินไม่ได้นะครับ ภาครัฐมองว่า รถ2ชั้นทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับ แต่ผลสำรวจออกมานะครับรถ2ชั้นเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดนะครับ ในบรรดารถ ที่วิ่งบนถนนหลวงนะครับเป็นรองแค่รถอีแตนแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับถ้าลงไม่เร็วนะครับมันอุบัติเหตุเกิดน้อยเนี่ยอย่างเทรลเลอร์โอ้ลงไวมากเลยหนุนไปนู่น ครับ ลงเร็วเกินก็ อาจจะทำให้เบรกไม่อยู่ได้นะครับอันนั้นแหละครับคือ ปัจจัยหลักในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ความสูงของตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลให้มันเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ รถติดนิดนึงตอนนี้รถติดนิดนึง เนื่องจากข้างหน้าน่าจะชะลอตัวนะครับ นี่นะครับผมอยู่ตรงศาล ปู่โทนนะครับเนี่ยศาลปู่โทนนะครับ ก็เป็นที่ รถมักจะเกิดอุบัติเหตุตรงนี้บ่อยนะครับเพราะตรงนี้มันลงมา ตรงกลางเขาแล้วนะครับแล้วก็ไปอีกหน่อยก็จะหมดแล้ว นะครับ รถที่ลงมาจาก ปักธงชัยนะครับเนี่ยรถที่ลงมาจากปักธงชัยนะครับถ้าลงมาช้าๆนะครับนี่ค่อยๆลงมาเหมือนรถบรรทุกเนี่ยฮะ ไม่เกิดอุบัติเหตุหรอกครับ นะครับ ถ้าลงมาช้าโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุน้อยนะครับส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุกันก็คือลงมาเร็วนะครับ นี่นะครับ ลงมาช้าเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับ รถที่รถบรรทุกก็บีบแตรทักทายนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับได้ยินไหมพี่เขาใช้ช็อปเบรกนะครับ อันนี้เป็นอีกเบรก ระบบเบรกอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ ที่รถจะต้องมีนะครับ ช็อปเบรกก็คือเป็นเบรกที่ เบรกกับไอเสียนะครับเบรกที่ท่อไอเสียนะครับ แล้วก็รถบัสทุกวันนี้มีทั้งเบรก ช็อปเบรก มี retarder นะครับเป็นเบรกไฟฟ้านะครับซึ่งช่วย ในการควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ ถ้าหลุดจากตรงนี้มาปุ๊บ ก็จะมีจุดพักรถอยู่ตรงนู้นนะครับนี่นะครับเข้าไปตรงนี้เลยนะครับนี่ วิ่งตรงนี้นี่นี่นี่ไปนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้คือจุดพักรถ ไม่ใช่จุดพักรถสิจุดจอดรถฉุกเฉินนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นตรงนู้นนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ กรุงเทพกันนะครับ ก็ ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับไปทดสอบการขึ้นเขาลงเขา304ไปแล้วนะครับ นี่รถก็ทยอยลงมานะครับ ยังมีทยอยลงมาอยู่นะครับอีกน่าจะประมาณนัก 5-6 คันก็หมดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับ ครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับลง ครับ ฝาก กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูล มาตรการ ที่จะอัปเดตต่อไปว่าจะมีผล อย่างไรนะครับกับการเรียกร้องของพวกเรานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชม นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมรถบัสด้วยนะครับรถบัส2ชั้นเรานะครับ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ